สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะ การสร้าง demand ที่เก่งนะคะ พอดีว่าจีอ่ะเพิ่งจะสดๆร้อนๆเลย เพิ่งจะไปเดินห้างมานะคะ วันนี้วันที่บันทึกเทปนี้เนาะวันที่ 31 มีนาคม 2561 นะคะ เอ้ยเออวันที่ 31ละใช่ใช่ก็ไปสิ้นเดือนเนาะเราก็ไปเดินห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยจีอ่ะวันนี้จีอยากจะมาแชร์ trick เพราะว่าจีไปเจอเซลล์คนหนึ่งมาคือเขาเก่งมากคือจีงงมากว่าแบบเฮ้ยปิดการขายได้อย่างขั้นเทพ แล้วก็มันทำให้เราแบบได้เทคนิคใหม่ๆ ในการที่เราจะมาขายของนะคะ ก็คือว่าจีก็ไปเดินที่ห้างแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปเจอบูธที่เขาขายเกี่ยวกับ เครื่องแอร์นะคะ แล้วก็เครื่องกรองอากาศ ซึ่งเราเนี่ยตัวเราไม่ได้เป็นภูมิแพ้ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้มีความต้องการในการใช้เครื่องกรองอากาศอะไรแต่อย่างใดคือเราปกติมาก เซลล์เขาก็จะเดินเข้ามาแบบว่า เซ็นชื่อรับของกิมมิกอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆเหมือนกับเขาจะขอชื่อขอเบอร์โทรขออีเมลเรานะคะ แล้วก็โอเครอเพื่อนอยู่แล้วก็เลยแวะเข้าไปหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ ปรากฏว่า พอเราแวะเข้าไปแล้วนะคะ ก็ เราแวะเข้าไปปุ๊บก็ เขามาสังเกตที่ตรงเสื้อเจียนะคะเขามาสังเกตเห็น ขนแมว เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค ตำรวจ สักครู่นะคะ ตำรวจว่ะ อ๋อ ค่ะ จีแอบพูดนะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ มาอัดกันต่อนะคะวิเรียวมากนะคะ มีตำรวจ <laughs> นะคะ ก็ทีนี้เนี่ยคือจีจะบอกว่าเขาว่าเก่งมากเลย เพราะว่าเขาสร้าง demand เก่งมาก เซลล์ท่านนี้นะคะเขาก็เดินมาทักจีบอกว่า คุณน้องคะหน้าตาดูสดใสมากเลย ปกติเนี่ยเวลาการนอนแล้วเนี่ย ปกติเป็นภูมิแพ้หรือว่าอะไรเกี่ยวกับไรฝุ่นมีปัญหาเกี่ยวกับไรฝุ่นบ้างไหมแน่นอนเราก็ตอบว่าไม่มีค่ะพี่ คือปกติมากเราไม่ได้เป็นโรคเป็นอะไรเลย เขาก็บอกว่าแต่พี่สังเกตนะคะ ตรงเสื้อน้องเนี่ยมันมีขนแมว มันมีเหมือนเศษขนแมวเล็ก ๆ ติดอยู่ เนี่ยแล้วเขาก็เข้าเรื่องของเขาเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าไรฝุ่นเนี่ยมันมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของเรานะ มันจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้หอบหืดได้ ส่งผลต่อระบบนะหายใจส่งผลต่อระบบน้ำเหลืองการไหลเวียนของโลหิตอะไรไม่รู้เขาก็โอ้โหแบบโยงไปกันใหญ่เลยนะคะ คือเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยน่ากลัวมากอะ่ะเหมือนคือเราฟังเราก็นิดนึงแล้วแต่เราก็นึกในใจว่าเราอะไม่ซื้อหรอกคือเราจิตแข็งใส่เขาอะนะคะ แต่ทีเนี้ยพอเขาโยงเขาอะไรปุ๊บเขาปิดท้ายด้วยคำพูดที่แบบว่าประโยคสวยหรูคือประโยคปิดการขายของเขาอะดีมากเขาบอกว่าน้อง เอ้ยคุณเขาเรียกจีพี่แหละเขาบอกว่าพี่คุณพี่คะจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าคุณพี่สามารถอยู่กับสัตว์เลี้ยงที่คุณพี่รักได้โดยที่ว่าไม่ต้องกังวลปัญหาว่าเราจะต้องเจ็บป่วย หรือว่าอะไรแบบนี้ซึ่งจีฟังแล้วรู้สึกว่า เออจริงว่ะ มันน่าฟังอ่ะ มันน่าสนใจอ่ะ เออว่าแบบจริงนะแบบคือเราอาจคือก่อนที่เราจะมาหาเขาเนี่ยไรฝุ่นอ่ะมีหรือไม่มีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ สักครู่นะคะ ไรฝุ่นอะเรามีหรือไม่มีเราก็ไม่รู้ เรารู้แต่ว่าเออว่ะถ้าเรามีอันเนี้ยเราจะทำให้เราอยู่กับน้องหมาน้องแมวได้ โดยที่เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กลายเป็นว่าจากที่เราไม่มี demand นะ เราไม่มีความต้องการนะ กลายเป็นว่า เออว่ะ หรือกูจำเป็นต้องซื้อวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เขาปิดการขายดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่า เนี่ยน้องโปรโมชั่นวันนี้นะคะ จาก 49,000 45,000นะ ลดเหลือ 29,000แล้วก็เอาผ่อนบัตรเครดิต 0%นั่นนี่นู่น เราก็เฮ้ยยังไม่สนใจหรอกเงินตั้ง 25,000อยู่ดีๆจะมาเสียเงินทำไมเราคิดว่าเราคงไม่ซื้อหรอก แต่ว่านางก็แบบโน้มน้าวด้วยนั่นนี่นู่นแล้วก็คุณประโยชน์เหมือนกับว่าเหมือน benefit อ่ะเขาเน้นเรื่อง benefit มากเลยนะคะว่าถ้าจีใช้แล้วเนี่ยเขาลิงก์กับสิ่งที่จีรักอ่ะคือเรารักน้องหมาน้องแมวปุ๊บถ้าเราใช้สิ่งเนี้ยมันจะทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยคือจีบอกเลยว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่หว่านล้อมนะ แต่เขาเอา benefit มาพูด จนทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นกับเราอ่ะกลายเป็นว่าจำเป็นไปเลย ทีนี้ พอเขาพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็เลยแล้วเขาก็ปิดการขายด้วย deadline อะค่ะแบบที่จีสอนไปในคลิปที่แล้วนะเขาบอกว่าน้องรับไปเลยไหมคะเหลือ2เครื่องสุดท้ายนะเนี่ยมัน 25,000 ไอ้ 29,000หรือจนกว่าของจะหมดตอนนี้เหลือ2ตัวสุดท้ายแล้วนะ ทุกคนคิดว่าจีโดนไหมคะ โดนค่ะ สุดท้ายโดนนะเครื่องกรองอากาศเครื่องนั้นอะโดนอะสุดท้ายก็ซื้อมาเพราะว่าแล้วมันแต่จีจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่โดนหรือไม่โดนนะโดนเสียเงินนะแต่มันหมายถึงว่าสิ่งที่จีได้รับจากพี่เซลล์คนนี้คือจีรู้สึกว่าจีก็เป็นเซลล์ที่แบบว่า ก็ฉกาจฉกรรจ์คนหนึ่งนะแต่มาเจอพี่คนนี้เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขาเก่งว่ะเขาลิงก์เซลล์เก่งเขาปิดการขายเก่งเขาโยง benefit ได้เก่งและที่สำคัญเขาปิดด้วย deadline ซึ่งมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องซื้อของมันต้องมี สุดท้ายโดนค่ะ ก็เลยเอาเทคนิคเหล่านี้มาแชร์ให้ทุกคนฟังนะว่าเวลาที่เราจะขายของนะคะเราต้อง อย่างที่บอกเราต้องสร้าง demand ให้ลูกค้าหนึ่งเลยนะพี่คนนี้เขารู้จักสังเกตเขาไม่เห็นขนแมวเนี่ยตรงเสื้อจีเขาเห็นได้ยังไงเขารู้จักโยงลิงก์สิ่งที่เราเป็นอ่ะเพื่อให้เข้ากับสินค้าของเขาแล้วเขาก็พยายามพูดเหมือนว่าของมันต้องมีอ่ะของคุณต้องโดนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งแบบว่า สุดท้ายแล้วเราก็โดนอ่ะเราก็ต้องซื้อเขาจริงๆนะคะก็โอเคคลิปนี้นะคะก็เอามาฝากไว้สำหรับพ่อค้าแม่ขายนะที่จะขายของหรือว่าเซลล์มือใหม่หลายหลายคนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคซึ่ง ต่างๆใดๆเหล่านี้มันก็ต้องใช้อาศัยประสบการณ์แล้วก็ระยะเวลาแล้วก็การทำสม่ำเสมอนะคะคุณถึงจะเก็บประสบการณ์ได้เหล่านี้ก็คือสิ่งที่จีมาเล่าแล้วก็มาแชร์ให้ฟังในวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้จีด้วยนะคะเป็นกำลังใจนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีเรื่องราวดีๆอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการขายจีก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ